ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารของ Pando Updates กันนะคะ ว่ามีอะไรใหม่ๆ อะไรที่คืบหน้าแล้วก็น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชน Pandosoft ของพวกเรานะคะ เริ่มต้นที่ Pando Mainnet 2 ที่พวกเรากำลังพูดคุยกัน ถ้าใครไม่เคยได้ยินคำว่า Mainnet 2 ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้ท่านคงจะหายไปนานมากๆ เพราะว่าเราพูดกันทุกวันในเรื่องของการเคลื่อนพลนะคะ อพยพเคลื่อนที่ หรือว่าย้ายผู้คนของเราจาก Mainnet 1 ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาแอปพลิเคชัน การเตรียมชุมชนนะคะ เราให้น้ำหนักไปที่การพัฒนาบล็อกเชนและแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ PTX Pando Token ของเรา แล้วตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนไปสู่ Mainnet 2 แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นของจริงที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมสตรีมมิ่งและสร้างรายได้สร้างผลกำไรให้กับผู้คนสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมตัวก็คือว่าเราจะพบกับราเมตอนทั้ง 4 ประเภทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณกัสจะมาอธิบายให้ฟัง เราจะพบกับ Pandojo ในเฟสที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็นเฟสที่สำคัญมาก ๆ ที่เราจะเชื่อมโยงกับทั้ง MetaMask นะคะ ซึ่งเป็น Wallet ระดับโลก เราจะมีการทดลองใช้การสร้างรายได้นะคะ แล้วก็วันนี้เลยนะคะลาล่าก็จะไปนำ Pandojo ของเราออกไปโปรโมทในเวทีการประกวด Miss Wellness World นั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะไปเป็น Main Sponsor ทางด้านการ stream ให้กับเขาในหลาย ๆ รอบรวมทั้งรอบที่จะชนะเลิศด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือการเตรียมตัว Pandojo เข้าสู่เฟสที่ 2 นะคะ แล้วก็ Tutor X นะคะในเวอร์ชันทดลอง Tutor X เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแบบ Amazing มาก ๆ นะคะ เราจะทำหลายอย่างมาก ซึ่งเราก็ได้เห็นบางส่วน คณะผู้บริหารได้เห็นบางส่วนของหน้าตาของ Tutor X แล้วก็รู้แล้วว่าฟังก์ชันการใช้งานของ Tutor X เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยบริหารการเรียนการสอน การทำแบบทดสอบนะคะ การสร้างห้องเรียนเสมือนจริง การใช้กล้อง multi angle camera มุมกล้องที่แตกต่างหลากหลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจะมีความน่าตื่นเต้นมาก ๆสำหรับเวอร์ชันทดลอง ซึ่งมีบางที่นะคะก็คือมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออก ซึ่งมีนักเรียนมหาศาลยังไม่รวมกับราชมงคลทั่วประเทศนะคะ ซึ่งมีทั้งผู้สอนแล้วก็นักเรียนเนี่ยเยอะมากจริง ๆ ก็กำลังที่จะเริ่มต้นที่แรกก่อนคือที่ราชมงคลตะวันออกแหละที่ได้เปิดคลิปวิดีโอให้ทุกท่านชมในช่วงแรกนะคะ ว่าเรากำลังทำเวอร์ชั่นทดสอบในการใช้ Tutor X นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะค่อยขยายไปสู่เวอร์ชันจริง ๆ นั่นเองนี่คือความคืบหน้า แล้วก็ Probit นะคะ Exchanger บริษัทที่ 2 ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้ แล้วท่านก็จะได้พบกับเว็บไซต์ใหม่ของเราที่มันมีความล้ำหน้ามาก ยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คือข่าวที่ 1 นะคะ ข่าวที่ 2 อันนี้ก็คือแบบน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยตอนนี้นะคะ จากไทม์ไลน์ที่ได้เคยส่งให้ทุกท่านว่าเรากำลังจะไปร่วมมือกันจับมือกันกับ Alibaba ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแทนผู้บริหาร Pando Lab ของเรา CEO Logan ของเรานะคะ CTO Logan นะคะ แล้วก็ CEO Nava พร้อมด้วยผู้บริหารฝ่ายสื่อสารองค์กรและการตลาดนะคะ ก็ได้ทำการทำความตกลงร่วมมือกันกับ Alibaba เรียบร้อยแล้วที่เขาจะเป็น Cloud Server ให้กับเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความกระโดดไปแบบในเวทีโลก มีความเสถียรภาพ มีความน่าเชื่อถือ และผู้คนก็รู้จักนะคะ ก็จะเป็นการ X กันแบบนี้นั่นเองก็คือ Pando Project ของเราแล้วก็ Alibaba นี่คือข่าวดีสำหรับชุมชนของเรานะคะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าตื่นเต้นสุดๆเลย We are on Forbes นะคะ Forbes คืออะไร Forbes คือนิตยสารด้านธุรกิจระดับโลก มหาเศรษฐีหมดทั้งโลกต้องขึ้นปกนิตยสาร Forbes ถ้าใครเป็นนักธุรกิจนะคะ ก็จะต้องรู้จักแต่แล้วเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเราด้วย มันก็จะมีเขาเรียกว่า Forbes Digital Assets นะคะ เป็นสินทรัพย์ทางดิจิทัลดิจิทัลนะคะ Money ที่ Forbes เนี่ยเขายอมรับเขาก็จะเอามา list อยู่ใน Forbes Platform นะคะ แล้วก็จะให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะใครที่อยู่ในโลกธุรกิจนะคะ นักลงทุนหรืออะไรต่างๆ ที่เขาติดตามดูนิตยสาร Forbes เขาก็จะเห็นสินทรัพย์ธุรกิจตัวใหม่ก็คือ PTX Pando Token ของเรานั่นเองนะคะ มันก็ครบเครื่องละหลังจากที่เราเองเนี่ยอยู่ในทั้ง CoinMarketCap ตรงนี้นะคะ อยู่ใน CoinGecko นะคะ ถูกแท็กอยู่ใน Binance นะคะ Coinbase ด้วยนะ แล้ว MetaMask ก็กำลังจะมาแล้ว Forbes นะคะ ก็ list เราเข้าไปอยู่ในสินทรัพย์ที่น่าเชื่อถือด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือความคืบหน้าลองคิดดูว่าเรามาไกลขนาดไหนจากวันเริ่มต้นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินต่อไปด้วยกันนี่ก็คือข่าวคืบหน้าอันที่ 2 ของเรา ส่วนอันนี้นะคะก็จะขอ introducing our second exchanger บริษัทรับแลกเปลี่ยนระดับโลกบริษัทที่ 2 ชื่อว่า Probit นะคะ เป็นสัญชาติเกาหลีจะเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้ช่วง 8-9 ที่เราอยู่ในงาน World Blockchain Summit นะคะ เราก็จะเปิดตัว Exchanger บริษัทรับแลกบริษัทที่ 2 ของเรามันจะดียังไงที่ Probit นะคะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกนะคะ อยู่ใน Probit เนี่ยมีประมาณ 40 ล้าน users นะคะ เขาก็จะมีโอกาสได้เห็น PTX มีโอกาสซื้อ มีโอกาสขาย และมีโอกาสเข้ามารู้จักกับ Pando Project นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการขยายโปรเจกต์ของเราไป ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยไม่ใช่เพียงแค่ความสะดวกสบายในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเท่านั้น ก็คือไม่ต้องมี LBank อย่างเดียวละ แล้วก็มี Probit เข้ามานั่นเองนะคะ เป็น Exchanger บริษัทที่ 2 ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยของเรานะคะ จะมีความต้องการ PTX เยอะๆๆๆๆจนกระทั่งเราสามารถที่จะเปิดบริษัท Exchanger ในประเทศไทยหลาย ๆ แบรนด์ได้เพราะว่าอะไรก็ลาล่าเคยไปติดต่อนะคะ เขาก็บอกว่าโอเค คุณจะเทรด วันละเท่าไหร่นะคะ10 ล้านหรือเปล่าหรือว่าเท่าไหร่เขาก็จะถามเป็นรายวันว่าเราจะเทรดประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องวางเงินเอาไว้มหาศาลเลยนะคะ10 ล้าน 20 ล้าน แล้วแต่ที่ประมาณแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เอาใจลุ้นไปด้วยกันว่าเมื่อวันที่ Pandojo ของเราโด่งดัง App Store ที่ 1 เปิดขึ้นมา เมื่อวันที่ บล็อกเชนของเรานะคะ เปิดตัวที่ World Blockchain Summit แล้วประเทศไทยตื่นตัวในเรื่องนี้มากขึ้น เราก็อาจจะมีโอกาส Exchanger ในบริษัทในประเทศไทยก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ นี่ก็คือ Forbes นะคะที่ได้แท็กเราแล้วเข้าไปดูได้เลย เข้าไปที่ Forbes นะคะก็ search หา PTX ก็จะมีราคาให้ท่านดูว่าราคาเหมือนปกติเลยนะคะ ราคาณตอนนี้ราคา 24 ชั่วโมง ราคา 7 วัน ราคา 30 วัน ราคา 1 ปี แล้วก็ยาวที่สุดเท่าที่จะสามารถดูได้ ท่านก็จะสามารถเห็นกราฟ ของมูลค่าของ PTX นั่นเอง ข่าวต่อมาอันนี้ก็ต้องพูดเลยนะคะว่ามันเป็นข่าวที่สำคัญมาก ๆสำหรับชุมชน Pandosoft ก็คือ Mainnet 2.0 ของพวกเรานั่นเองจะทำให้พวกเราชาว Pando Project ก้าวเข้าไปอยู่ในเวทีระดับโลกนะคะ งานวันเราล็อกวันที่ 8 เอาไว้ก่อนนะคะ Save the date วันที่ 8 นี่เป็นวันสำคัญจริง ๆ ก็คือบอสโลแกนของเราผู้บริหารฝ่ายเทคโนโลยีมนุษย์อัจฉริยะของพวกเรานะคะ จะเป็นวิทยากรหลักในงานนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เมื่อคืนใช่ไหมคะบอสนาวาก็บอกว่าตอนนี้ก็มีคนที่จะมาบินมาจากต่างประเทศนะคะ ก็ประมาณ 70 คนละที่ลงทะเบียนซื้อตั๋วเข้ามา เพราะฉะนั้นประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพนะคะ วันนี้ก็เก็บเงินกันไว้ก่อนเลยว่าเราจะได้ร่วมงานใหญ่ระดับโลก มันเราไม่ได้แค่แบบมันคืองานอะไรจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 35 World Blockchain Summit นะคะ เขาเป็นการรวมเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลกทุกบริษัทที่เขามีความล้ำสมัยในโลกนี้เขาก็จะมาในงานนี้ ท่านก็จะได้เดินดูให้หมดเลย แล้วท่านก็จะได้แบบ เอ้ย เรามาจาก Pando Project นะคะ เรามาจาก Pandosoft ไม่มีใครทำเหมือนเราเลยนะ เราก็จะสามารถเดินไปดูได้ด้วยตาของเราเลยว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันล้ำหน้าจริงๆนี่ก็คือบอสโลแกนของเรานะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในเวทีนี้ ผู้คนจะเดินทางมาจากทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ก็จะมาเข้าร่วมเพื่อที่เขาจะมองหา partner ที่มีความสามารถเป็น blockchain expert อย่าลืมนะคะว่าเราก็คือหนึ่งในผู้ที่อาจจะเป็น blockchain expert ขึ้นมาในโลกนี้ก็ได้ เราก็อาจจะถูกตาต้องใจรัฐบาลประเทศใดประเทศหนึ่ง หรือรัฐบาลประเทศไทยก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วเราก็กำลังเร่งเฟ้นหา connection ต่างๆ ที่อยู่ในหน่วยงานภาครัฐที่จะเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ต่อไปผู้ประกอบการต่างๆ เขาก็จะเข้ามา มองหาบล็อกเชนเช่นเดียวกัน Investor นักลงทุนต่างๆ เขาก็จะมามองหาสตาร์ทอัพเขาก็จะมาดูซิว่ามันน่าสนใจขนาดไหน จะเอาเงินมาลงจะมาซื้อจะมาร่วมกับบริษัทไหนหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนของเราคือส่วนนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือมันจะมีบริษัทสตาร์ทอัพมากมายในประวัติศาสตร์ บริษัทสตาร์ทอัพหลาย ๆ บริษัทก็มาเปิดตัวในงานแบบนี้ แล้วเขาก็สามารถที่จะระดมทุนหรือมีนักลงทุน คนที่สนใจเข้ามาซื้อร่วมทุนในธุรกิจอย่างมากมาย แต่ว่าเรายังคงยึดหลักการของเราใน Pando Project นะคะ ว่าไม่ใช่ว่าในงานนี้มหาเศรษฐีมาขอซื้อ Pandosoft มูลค่า 1,000 ล้าน แล้วเราก็ขายทิ้งไปเลย เพราะเราขายไม่ได้เนื่องจากว่าเรามีเจ้าของคือชุมชนทุกคนร่วมเป็นเจ้าของกับเราดังนั้นเนี่ยใครอยากมาเขาก็ต้องเข้ามาร่วมเป็นชุมชนเหมือนกับเราเขาอาจจะซื้อ Rametron Enterprise 100 Enterprise 1,000 Enterprise หรืออะไรต่างๆนั้นนะก็สามารถที่จะทำได้เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือโอกาสของการก้าวกระโดดและเติบโตของบริษัทของเราในการที่จะไปร่วมงานนี้นั่นเอง และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือว่า Pando Mainnet 2 ของเรานะคะ เราก็จะไปเปิดตัวที่งาน World Blockchain Summit อันนี้นี่เองมันมีความสำคัญมาก ๆ เลยก็คือว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เราต้องทำให้เสร็จ เราต้องอพยพใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ เคลื่อนผู้คนของเราไปอยู่ใน Mainnet 2 ให้มากที่สุดเพื่อที่เราจะสามารถเปิดตัวในงาน World Blockchain Summit ครั้งนี้ได้นะคะ พร้อมเพรียงกันแบบย้ายผู้คนไปจาก Mainnet 1 ไป 2 แล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาการเปิดตัว Mainnet อย่างเป็นทางการ 2 นี้นะคะ มันมีบัตรเข้าชม ซึ่งผู้คนทั่วโลกเนี่ยก็จะต้องซื้อบัตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีบัตรอยู่ 2 ราคา คือบัตร Standard แล้วก็ Business and VIP มันก็จะมีความแตกต่างกันแบบนี้นะคะ100 เหรียญนะคะก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน Conference Session ต่างๆ ได้ ก็จะรับประทานอาหารกลางวันแบบ Exclusive ได้ทั้ง 2 วันเลยนะคะ สามารถที่ จะไปcoffee แล้วก็แลกเปลี่ยน networking กับคนต่างๆ แลกเปลี่ยน connection กับคนต่างๆ ได้ สามารถเดินดู exhibition area ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่มี after party นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าร่วม after party ด้วยเนี่ยจะต้องทำยังไง มันก็จะต้องพิเศษเลย full pack ก็คือ 299 เหรียญนั่นเองประมาณ 300 นะคะ ก็ประมาณ10,000นิดๆอะไรประมาณทำนองแบบนี้นะคะ ราคานี้จริงๆแล้วเนี่ย199 เหรียญเนี่ยนะคะ เป็นพิเศษสำหรับคนที่สั่งจองตอนนี้จะหมดเขตราคานี้วันที่ 20 พฤศจิกายนหลังจากนั้นราคานี้ก็จะกลับไปอยู่ที่ 299 นั่นเอง ส่วนราคา 99 ที่ซื้อตอนนี้แบบ full pack แบบที่สามารถไปอยู่ใน after party ได้นะคะ ก็จะราคาเต็มอยู่ที่ 500 เหรียญ 499 นั่นเองเป็นพวก VIP เลยท่านสามารถที่จะเลือกแล้วก็รีบจับจองเข้ามานะคะ อาจจะติดต่อให้สำนักงานใหญ่ช่วยจองให้ก็ได้ ถ้าท่านอาจจะไม่ได้ contact ไปที่ HQ โดยตรง หรือจะ contact ไปที่สำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศโดยตรงเลย ก็สามารถที่จะทำได้หรือว่าจะติดต่อมาทาง Line Official ของบริษัทให้ช่วยล็อกให้กับท่านก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็พบกันในงานนี้นั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะไฮไลท์หัวใจสำคัญเลยที่ลาล่าอยากจะพูดกับชุมชนของเราก็คือเปิดรับจอง Rametron นะคะ Mobile Lite แล้วก็ Pro Enterprise ก็คือเปิดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เปิดรับจองแปลว่าอะไร แปลว่าท่านสามารถที่จะ ซื้อนะคะซื้อซอฟต์แวร์ของเราว่าตอนนี้ท่านมีคอมพิวเตอร์แล้ว แต่ท่านก็มีมือถือ แล้วบางคนก็มีมือถือ 1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่อง มีเยอะแยะเป็นไปหมดเลย แล้วก็อยากที่จะครอบครองราเมตรอนหลายๆราเมตรอน ท่านก็สั่งจองเข้ามาณตอนนี้ในวันนี้นะคะ ถ้าจะจองวันนี้เลย ท่านจองเข้ามาที่ Line Official ของบริษัทก่อน เขียนบอกชื่อของท่านนะคะ แล้วก็บอกว่าโอเค ท่านจองราเมตรอน Mobile ซึ่งต้องใช้ 250 PTX สมมุติว่าท่านบอกว่าจองราเมตรอน Mobile 4 node นะคะ ท่านก็คือซื้อ 1,000 PTX นั่นเองนะคะ ท่านอาจจะจอง Rametron Lite 1 node ก็คือท่านซื้อ 1,000 PTX หรือว่าท่านมี PTX อยู่แล้วนะคะ แล้วท่านอยากจะจอง node เพิ่ม ขยาย node เพิ่ม หรือต้องการเป็น Rametron Pro ซึ่งท่านจะเช่าเซิร์ฟเวอร์ หรือมีเซิร์ฟเวอร์ที่มีสเปคตรงตามที่เราได้ประกาศ ท่านสามารถไปดูได้ที่หน้าเพจของเราทุกอย่างจะอยู่ที่เพจ Instagram Facebook ของเรามีข้อมูลทุกอย่างที่ค้างเอาไว้นะคะสำหรับทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มเปิดจองแล้วสั่งจองเข้ามาที่ Line Official ของบริษัทได้เลย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมี Google Form ให้ทุกท่านได้สั่งจอง แต่ถ้าใครที่อยากจะจองวันนี้เลย ท่านจองเข้ามาผ่านทาง Line Official ของบริษัทอย่าลืมระบุชื่อเบอร์โทรให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดต่อท่านกลับไปได้ นั่นเองและเราก็จะมีรางวัลค่าแนะนำให้นะคะ ก็คือท่านแนะนำตัวเองก็ได้ หรือแนะนำคนอื่นก็ได้ทุกๆ 250 PTX ขึ้นไปหรือ 1 node Rametron Mobile ที่เล็กที่สุดนะคะ ท่านก็จะได้รับรางวัลค่าแนะนำ 5% เป็น PTX กลับคืนกลับไปยังท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข่าวดีตลอดทั้งวันนี้นะคะ ที่พวกเราได้รับการประกาศข่าวสารมา เพราะฉะนั้นให้พวกเรามาร่วมกันในการขยายธุรกิจ Pando Project ของพวกเรานะคะ นี่ก็คือในช่วงแรกที่ลาล่าอยากจะมีโอกาสได้อัปเดตข่าวสารทั้งหมดนะคะ